สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานเจ้าโชคครับ อยู่คอกงัวพ่อใหญ่หลำครับ คอกงัวพ่อใหญ่หลำ แม่นี่ใกล้คลอดแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งผลงานเจ้าโชค ผลงานเจ้าโชค เบิ่งครับพี่น้องครับ ตัวนี้แหละครับ อายุประมาณจัก 5 เดือน ผลงานเจ้าโชค แดงจนดำครับ บ่มีที่ติเลย เรื่องสีนี่ บ่มีหม่องด่างหม่องกระด้างกระดาวเลยครับ บอกเลยว่าแดงจนดำ ตัวนี้ นี่ผลงานเจ้าโชค หนังนี่หนาครับ นี่หนังคอนี่หนาครับ เบิ่ง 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 เฮ็ดเขาเรียบร้อย แข้งขา มาตรฐาน บ่ขี้ร้าย แข้งขาใหญ่ นี่ผลงานเจ้าโชคครับ นี่ผลงานเจ้าโชค เบิ่ง เบิ่ง อยากให้พี่น้องเห็นแบบคักๆ เลยนี่ ผลงานเจ้าโชค เบิ่งเพิ่นยืนเพิ่นหยัง หนังคอหนา บั้นท้าย เบิ่งครับ เบิ่งดากเพิ่นครับ เบิ่งดากเพิ่น นี่ เอาผลงานเจ้าโชคมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ เบิ่งครับ แดงจนดำ ดำจนแดง อันนี้จะย้อนแสงเด้อพี่น้อง อันทั้งพี่แล้วกันเลยครับ เบื้องหลังมันครับ เบื้องหลังเพิ่น หลังเพิ่นนะ เบเล็บเซฟครับ งัวตัวนี้ งามอีหลี หนังหนา หนังหนา หนังย่น ไปต่อดีไกลครับ งัวตัวนี้ ผลงานของเจ้าโชค ผลงานของเจ้าโชคครับ เอาไปเบิ่งผลงานของเจ้าโชคต่อครับ นี่ผลงานของเจ้าโชคครับ อีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง อยากให้เห็นผลงานของ อยากให้เห็นตัวนี้ เพราะว่ามัน สีนี่ โอ้ สีนี่คักอีหลีครับพี่น้อง เทิงสีเทิงหนังหนา บ่มี บอกเลยว่าตัวนี้บ่มีตำหนิอิหยังเลยครับ สวยงามครับ ตะนอกกะตั้งตรง มาอัปเดตการพัฒนาการ การเจริญเติบโตของแม่นี่แหละครับ แม่นี่เป็นลูกโชค เจ้าโชค ครับผม ลูกเจ้าโชคครับ <laughs> ตกใจ ตกใจหมู ตกใจหมู เอาโอเคครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก นี่ อีกรอบ วนอีกรอบเบิ่ง ให้พี่น้องเห็นชัดๆ ผลงานเจ้าโชค ไว้แต่เป็นเหตุผลหรือว่าไว้แต่เป็นเงื่อนไข ในการเพื่อพี่น้องอยากเห็นว่า เออ ตัวนี้เจ้าโชคนี่ มันให้ลูกดีปานใดก็นี่แหละครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับผม ให้ลูกงามสีได้การดีครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เพิ่นครับ แม่ตัวนี้ครับ นี่แม่เพิ่นตัวแดงๆ ตัวนี้ครับ แม่เพิ่นก็โตบ่ใหญ่ปานใดเด้ครับ แต่ว่าลูกนี่ออกมานี่ได้การเลยครับ นี่แหละแม่เพิ่น ก็อยากจ่อยจักหน่อย เพราะว่าลูกหีดนมหลาย อยากจ่อย อันนี้จ่อยกว่านี้เด้ครับ ตอนแรกนี่เริ่มดีขึ้นมาแล้ว นี่แหละแม่เพิ่นครับผม แค่นี้แหละครับ